สุดทน ลูกจ้างแฟรนไชส์ฟาสต์ฟู้ดอเมริกา ขึ้นป้ายลาออกยกร้าน เหตุงานล้น ไม่มีแอร์ พนักงานร้านแฟรนไชส์อาหารจานด่วนสาขาหนึ่งในเมืองลิงคอล์น รัฐเนบราสกาของสหรัฐ ขึ้นตัวอักษรที่ป้ายหน้าร้านแจ้งลูกค้าว่าพนักงานในร้านนี้ลาออกทั้งหมด โดยระบุว่าลาออกยกร้านขออภัยในความไม่สะดวก สาเหตุที่พนักงานร้านนี้ขึ้นป้ายดังกล่าว เป็นเพราะไม่พอใจกับสภาพการทำงานที่มีพนักงานไม่เพียงพอ จนต้องทำงาน 50-60 ชั่วโมงต่อสัปดาห์ และยังต้องทนร้อนเพราะไม่มีเครื่องปรับอากาศในช่วงที่เผชิญคลื่นความร้อน อดีตผู้จัดการสาขาเลเชลฟอเรสเผยว่าอากาศร้อนจนตนต้องเข้าโรงพยาบาลด้วยอาการขาดน้ำ แต่ก็ยังถูกหาว่าสำออย ตนจึงขอลาออก จากนั้นพนักงานคนอื่นๆก็ลาออกตาม และก่อนที่พวกตนจะลาออกก็พูดคุยกันเล่นๆว่า น่าจะเปลี่ยนป้ายหน้าสาขาด้วย พอ 6 นาฬิกาวันรุ่งขึ้น ตนกับพนักงานอีกคนที่ยื่นใบลาออกก็ขึ้นไปเปลี่ยนป้ายลาออกยกร้าน หลังจากขึ้นป้ายไปไม่นาน ก็มีการพูดถึงอย่างมากในโซเชียลมีเดีย และมีการแชร์ภาพนี้ออกไปมากมาย นางสาวฟอเรสได้รับโทรศัพท์ให้เอาป้ายออก แต่เธอก็ตอบกลับว่าเอาป้ายลงตอนนี้ไม่ได้ เพราะกำลังบริการลูกค้าอยู่ จากนั้นไม่นานหัวหน้าอีกคนก็มาที่สาขาและขอกุญแจร้าน กับบัตรพนักงานคืนจากเธอ และมีการเปลี่ยนป้ายร้านว่าเปิดรับสมัครขอคนที่เข้ากะได้ ส่วนเครือข่ายร้านอาหารจานด่วนชื่อดังแบรนด์นี้ ออกแถลงการตามมาว่าสภาพของร้านนี้ไม่ตรงตามมาตรฐานของแบรนด์ ในฐานะผู้บริหารและดูแลแฟรนไชส์แบรนด์นี้กำลังแก้ปัญหาเพื่อไม่ให้เกิดเหตุการณ์เช่นนี้อีกในอนาคต ขอบคุณข้อมูลจากสนุก .com
สำหรับท่านผู้ฟังที่ชื่นชอบและสนใจในเรื่องราวของธุรกิจ สามารถเข้าไปอ่านบทความเพิ่มเติมได้ที่เว็บไซต์ thaifranchisecenter.com หรือรับฟังผ่านทางช่อง YouTube thaifranchisecenter และกลับมาพบกันใหม่ในบทความหน้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะ หากท่านชอบคลิปนี้นะคะ อย่าลืมกดไลค์และกดแชร์ และสิ่งสำคัญเลยนะคะ อย่าลืมกด Subscribe ตามด้านล่างนี้เลยค่ะ